คุณแม่ทำอะไรอยู่คะ
อ่านหนังสือสวดมนต์จ้ะลูก เดี๋ยวนี้เห็นชัดเจนเลยตั้งแต่กินดีคอนแทคนี้ไม่ต้องใส่แว่นเลยดีจริงๆเลย
ดีคอนแทคดีจริงๆพออายุ 90 แล้วอ่านหนังสือพิมพ์สบายเลย
ท่านใดที่มีอาการแสบตา คันตา เคืองตา น้ำตาไหล ตาพร่ามัว มองเห็นเป็นหยักไย่ลอยไปลอยมา หรือเห็นเป็นจุดดำๆลอยไปลอยมาอยู่ในดวงตา มองเห็นภาพซ้อน ตาแพ้แสง ต้อลม ต้อกระจก ต้อเนื้อ หรือว่าต้อหินรวมทั้งเบาหวานขึ้นตานะคะ ผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคเป็นอาหารเสริมที่ผลิตจากสารสกัดธรรมชาติ เมื่อท่านได้ทานดีคอนแทคต่อเนื่อง อาการที่ท่านเป็นอยู่จะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ ดวงตาของทุกท่านจะกลับมาสดใสและชัดเจนขึ้นอีกครั้งค่ะ ต่อให้ท่านใดที่ไม่มีอาการทางด้านดวงตาก็สามารถทานได้ค่ะ เพื่อสุขภาพค่ะ ตัวนี้เดี๋ยวบีทานให้ดูนะคะ ทานง่ายค่ะ ท่านใดที่เป็นต้อลมต้อเนื้อต้อกระจกต้อหิน หรือว่าเตรียมตัวที่กำลังจะลอกตา ลองรับประทานดูก่อนนะคะ ค่ะ หากท่านใดที่มีปัญหาทางด้านดวงตาดังที่บีกล่าวมานะคะ แสบตา คันตา เคืองตา น้ำตาไหลตาพร่ามัว ต้อเนื้อ ต้อลม ต้อกระจก หรือว่ามองเห็นหยักไย่ลอยไปลอยมา มองเห็นภาพซ้อนนะคะ รวมทั้งท่านใดที่มีอาการเบาหวานขึ้นตา เป็นต้อหรืออื่นๆ ที่เกี่ยวกับดวงตา อาการที่เกี่ยวกับดวงตาทั้งหมด ลองโทรมาปรึกษาบีนะคะ ว่าอาการเหล่านี้ดีคอนแทคสามารถช่วยท่านได้ยังไง หรือว่าจะรับประทานยังไง รวมทั้งตอนนี้บีมีจัดชุดโปรโมชั่นแนะนำให้กับทุกท่านนะคะ จะได้ทราบว่าตอนนี้มีโปรอะไรบ้าง โทรมาเลยนะคะ บีกำลังรอรับสายทุกท่านอยู่ค่ะ ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่นี้เลยนะคะ บอกรักดวงตาของทุกท่านด้วยดีคอนแทคและ vivo นะคะ สุขภาพดวงตาที่ดี ดีคอนแทค vivo ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทานกล่องแรกมีความรู้สึกว่าดีขึ้นมากเลยครับ อาการแสบตาคันตาก็หายไปเลย
พอกล่องแรกก็โอเค รู้สึกดีขึ้น ชัดขึ้น มันรู้สึกดวงตามันโพร่งขึ้น
เราของครึ่งได้มั้งทานขึ้นดีก็ไม่ต้องไปหา
ผมชื่อนายเจริญสะพึกศรีอายุ 82 ปีครับ เป็นต้อกระจกมาเกือบ 20 ปีแล้ว ก็มีไอในดวงตา
ค่ะ
ตาฝ้าฟาง
ค่ะ
มองไม่ค่อยเห็น
ค่ะ
ขับรถไม่ได้ รับประทานแล้วมันก็ได้ผลนะฮะ ก็สบายดี
ค่ะ
ขับรถกลางคืนก็ได้ ตาก็สว่างดีแล้วครับ
ค่ะ
ก็ไม่มีแพ้แสงอะไรนะครับ
คุณป้าวิรอนเอ็มกลางอายุ 67 ปี คุณป้ามีอาการแบบเบาหวานขึ้นตา แล้วเป็นตามัวตาเป็นฝ้า ลองดูแพงก็จะกินลองดู
ค่ะ
ว่าดีไม่ดีก็จะสุดๆกับคอนแทคนี่แหละก็ว่าอย่างนี้นะกล่องแรกเนี่ยป้ากินหมดไปแผงแรกรู้สึกว่า เอ๊ะมาทำไมหลอดไฟมันเป็นเหมือนกับว่ามันขาวๆอะไรอย่างเงี้ย
ตาเริ่มสว่างตั้งแต่กล่องแรกเลยใช่ไหมคะ
ค่ะแต่ก่อนแรกเลยป้ามั่นใจมากเลย มั่นใจมากๆเลยซื้อไปให้แม่กินให้น้องกินด้วย
มั่นใจมาก
ตอนเนี้ย
อ๋อค่ะค่ะ
ถ้าใครเป็นเบาหวานขึ้นตานะก็ลองกินดู
ค่ะ
ก็รู้สึกว่าดีมากเลยนะเนี่ย
แม่มีอาการคันตา แสบตา เป็นฝ้าเป็นอะไรมองไม่ชัด
อาการเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ทานแล้วอะค่ะคุณแม่
อาการคัน อาการเป็นฝ้าฟางมันก็หายไปมองก็ชัดขึ้น
ดีคอนแทคผลิตภัณฑ์อาหารเสริมบำรุงดวงตา เมื่อชีวิตติดจอทั้งวัน อาจจะมีอาการแสบตา ตาพร่ามัว ถึงเวลาให้ดีคอนแทคดูแล เพื่อสุขภาพตาที่ดี ด้วยนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยี ซึ่งจะทำให้ร่างกายดูดซึมได้อย่างรวดเร็ว ดีคอนแทคเหมาะสำหรับผู้ที่มีอาการสายตาสั้นเทียม สายตาสั้น สายตายาว ผู้ที่ใช้คอนแทคเลนส์เป็นเวลานานๆ ตาแห้ง จอประสาทตาเปลี่ยนแปลงจากโรคเบาหวาน ใช้มือถือหรือคอมพิวเตอร์เป็นเวลานาน คนที่ขับรถเป็นเวลานานๆ ผู้สูงอายุสายตาฝ้าฟาง ตามัว ผู้ที่เป็นวุ้นในตาเสื่อม เยื่อบุตาอักเสบ ต้อลม ต้อเนื้อ ต้อกระจก ต้อหิน ผู้ที่มีความดันลูกตาสูง ผู้ที่มีปัญหาจอประสาทตาเสื่อม ดูแลสุขภาพตาเพื่อตาที่ดีด้วยดีคอนแทค